แม่ฮุนเซนนี่รู้ดีกว่าพวกเราอีกนะฮะ
นะนอนดึกนะคะ
นอนดึกด้วยแล้วก็ เน็ตเนี่ยเหลือนะฮะเป็นชาวเน็ตท่านหนึ่งขยันขยันเม้นขยันโพสต์
ค่ะ จ้าตี ตีหนึ่งตีสองเป็นอินฟลูนะคะแล้วโพสต์แล้วแบบเนี่ยได้กระแสนะ
อ่า นี่ฮะฮุนเซนบอกเลยบอกอีกสามเดือนประเทศไทยเนี่ยจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่
แล้วรู้ด้วยนะว่าคนนั้นน่ะคือใคร
แต่ไม่บอก
ปล่อยให้สงสัย
ปล่อยให้คนไทยสงสัยเอา
<laughs>
นะฮะคนไทยก็เลยแหมทัวร์ลงซะหน่อย
แล้วคนนี้ทำไงอ่ะโห
หลานอิงเหรอ
ลุงพูดอย่างนี้กับหลานได้ยังไงเนี่ย
เออหรือว่าคนใหม่แต่หน้าเดิม อ่ะไม่รู้ไงใช่ไหมฮะเออแต่ที่แน่ๆครับทัวร์ไทยเนี่ยไปเยือน
ค่ะ
จนฮุนเซนต้องปิดกั้น ไอ พี address ของคนไทยอีกแล้วคือตอนนี้ถ้า search เนี่ยไม่ขึ้นแล้ว
ปิดปิดเปิดเปิดมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ
เออเหมือนกับเขาตั้งใจอะว่าช่วงไหนเขาอยากให้เห็นเขาก็จะเปิด
ค่ะ ค่ะ
แต่สงสัยรับไม่ไหวแล้วตอนนี้ทัวร์เยอะก็เลยปิดอีกแล้วนะฮะแต่ไม่ต้องห่วงครับสำนักข่าววันนิวส์ของเราก็ไปดูมาจนได้นะฮะเราไปดูโพสต์สุดท้ายก่อนจะปิดกันก็แล้วกันนะฮะฮุนเซนครับประธานวุฒิสภาของกัมพูชาก่อนจะปิดเนี่ยไม่ให้คนไทยเข้าไปดูได้เนี่ยนะครับเขาลงรูปของลูกชายและลูกสาวสองคนสวมเครื่องแบบทหารอีกคนสวมชุดพลเรือนแล้วโพสต์ติดตลกฮะประมาณว่า ลูกชายที่สวมชุดพลเรือนเนี่ยพี่น้องสามคนนี้คนหนึ่งใส่เสื้อดำประกอบอาชีพผิดแล้วเพราะว่าไม่มีผมและไม่ได้ใส่หมวกส่วนคนที่มีผมกลับใส่หมวกคือคือแซวอะนะแซวลูกตัวเองจากนั้นคนไทยก็เข้าไปกระหน่ำคอมเมนต์กันแบบไม่หยุดนะครับจนฮุนเซนเนี่ยต้องเข้ามาคอมเมนต์ตอบโต้ เป็นชาวเน็ตท่านหนึ่งนะฮะบอกว่าพวกคนไทยที่เข้ามาป่วนใน เฟซบุ๊ก ถูกมอบหมายจากบรรดาผู้นำทางการเมืองในกรุงเทพที่พยายามเบี่ยงเบนความสนใจของคนไทยจากศึกแย่งชิงอำนาจทางการเมืองและความล้มเหลวของรัฐบาลไปสู่การโยนเรื่องเลวร้ายต่างๆมาให้กัมพูชาอันนี้คือเขาไปเม้นก่อน นะฮะแต่ทีนี้ในเม้นและในโพสต์ที่มาโพสต์ใหม่เนี่ย ฮุนเซนพูดถึงเรื่องการเมืองประเทศไทยคุณผู้ชม ฮุนเซนบอกว่าในอีกสามเดือนข้างหน้าประเทศไทยจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ฮุนเซนบอกด้วยผมรู้นะว่าใครจะเป็นแต่ผมจะยังไม่พูดปล่อยให้ทุกคนเนี่ยสงสัยกันไปก่อน พร้อมบอกให้ชาวเน็ตไทยทั้งหลายกลับไปรวบรวมพละกำลังแก้ไขความขัดแย้งในประเทศตัวเองให้ได้ก่อน ก่อนจะมาทัวร์ลงใน เฟซบุ๊ก ของผมนี่ฮุนเซนเขาว่าอย่างนี้
ค่ะอ่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ฮุนเซนเนี่ยไปตอบคอมเมนต์เรื่องแผนที่ด้วยนะคะ โดยบอกว่าอย่าลืมสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ และ หนึ่ง พันเก้าร้อยเจ็ด อย่าใช้แผนที่ที่เป็นแผนที่โจรที่วาดเองโอ้โห
ครับ
เว็บไซต์กระทรวงข้อมูลข่าวสารกัมพูชายังระบุฮุนเซนย้ำเตือนทางการไทย อย่าทำเป็นลืมสนธิสัญญาสองฉบับที่ว่านี้นะคะ ก็คือที่ให้การรับรองแผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่ฝรั่งเศสทำขึ้น
อืม
และไทยให้การรับรองแผนที่ฉบับนี้ ด้วยการขอจัดเก็บเอาไว้ในประเทศไทยถึงมากกว่า สี่สิบ ฉบับค่ะ
อืมคือเขาก็ จะพูดอะไรก็เรื่องของเขานะฮะเขาก็พูดได้นะโพสต์ได้ขยันโพสต์ขยันเม้นนะเป็นชาวเน็ตที่ว่างๆท่านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเอาทีนี้สื่อกัมพูชาอย่างขแมร์ไทม์สได้เสนอรายงานพิเศษครับอ้างความเห็นของโรจน์สันติเพียบเป็นนักวิเคราะห์อิสระในกรุงพนมเปญที่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่าทีของทางการไทยผ่านคำแถลงต่างๆมักจะขัดแย้งกับความเป็นจริงเพราะในคำแถลงอย่างเป็นทางการของฝ่ายไทยมักเต็มไปด้วยถ้อยคำที่สวยหรูแสดงออกถึงการยึดมั่นในสันติภาพและเสถียรภาพแต่ในความเป็นจริงแล้วการกระทำของฝ่ายไทยกลับมีแต่มาตรการที่แข็งกร้าว เต็มไปด้วยการข่มขู่คุกคามฝ่ายกัมพูชาโอ้โหเล่นบทอ่อนแอเลยนะเล่นบทเหยื่อเลยตอนนี้นะกรณีล่าสุดที่ฝ่ายนั้นเขาวิเคราะห์นะครับคือคำขู่ของ นายกแพทองธารชินวัตรของไทยที่ขู่จะหยุดการส่งออกกระแสไฟฟ้าส่งออกน้ำมันและสินค้าไปยังกัมพูชาเพื่อยกระดับการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติรายงานพิเศษของสื่อกัมพูชายังบอกด้วยนะครับไทยใช้การทูตแบบสองหน้า หาว่าเราเนี่ยเล่นบทเหยื่อผู้ถูกกระทำฝ่ายเดียวและมักอ้างแต่สันติภาพอ้างแต่ความสงบสุขแต่ภายใต้หน้ากากทางการทูตพฤติกรรมของไทยกลับเต็มไปด้วยคำโกหกความไม่จริงใจการยั่วยุขยายวงความขัดแย้งและโยนความผิดให้กัมพูชากลายเป็นแพะ เนื่องจากรัฐบาลไทยพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของคนไทยจากความล้มเหลวของรัฐบาลในการแก้ปัญหาต่างๆในประเทศทั้งปัญหาการเมืองปัญหาเศรษฐกิจด้วยการเบี่ยงเบนความสนใจของคนไทยมาที่ประเด็นความขัดแย้งของกัมพูชาแทน เอ๊ะผมอ่านบทวิเคราะห์จนจบเนี่ย สลับประเทศกันหรือเปล่าฮะ คือที่เขาวิเคราะห์มาเนี่ยผมนึกว่าเขาวิเคราะห์ประเทศตัวเองนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตกำลังทำเนี่ยฝ่ายเราก็วิเคราะห์เหมือนกันว่าที่คุณกำลังให้คนกัมพูชา ปลุกความเป็นชาตินิยมขึ้นมาหันมาเล่นงานกับไทยเนี่ยก็เพราะว่าการเมืองในประเทศของคุณเนี่ยมันแย่ลงหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยหลายคนจริงๆเอาแบบคนที่เป็นกลางวิเคราะห์เลยเนี่ยเป็นห่วงประชาชนชาวกัมพูชาด้วยซ้ำนะคะ
อืม
เพราะว่าสุดท้ายคนระดับบนที่กำลังเล่นการเมืองกันอยู่ในตระกูลฮุนเนี่ยเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับปัญหาที่มันจะตามมา
อืม
แต่ว่าชาวบ้านตาดำๆ
ครับ
คือชาวกัมพูชาซึ่งเอาจริงๆเขาเจ็บเราก็เจ็บชาวบ้านตาดำๆของเราฝั่งไทยก็เจ็บเหมือนกัน
อืม
เพราะนั้นก็คงจะต้องให้รัฐบาลทั้งสองประเทศเนี่ยคือนอกจากอันนี้ตอนนี้เขาเล่นสงครามสื่อละ
ครับ
นะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็จะต้องไปตัดสินกันที่เรื่องของการหาแนวทางเจรจาตกลงกันให้ได้นะคะ
อืม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญ กับสำนักข่าววันนิวส์เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ